สบายดีจันโกโอเคเนาะครับสบายดีทุกทคนนะ้นองมณีกาจันโกมากินขอวป่าเนาะมาเฮ็ดมาเฮ็ดไทยเฮ็ดพอ,อยังง,งูนะ้องมีเนาะกาตอนนี้ก็กำลังด,งนะดังไผยนะกำลังไผยอยู่ สเเดีกะเชีมารีบบออยูนะนี่คือบอยูนะเย็ดนะจังใหม่อยู่ด้วยเจ็ดจังใหม่เ้ดบอยูห่กับิบบอสเนตุวไล่ด้วยมาุนล่ตไล่เป็น,นปที ใส่ใส่บ้านี่ะนี่คือของมุงนี่คือไส่บ้านแลที่ฮางจะมามุงบนดูเ,เดี๋ยวสิมุงเนาะเชื่มุงให้เบิกแด้วสใส่เบิก โอเคเนาะนี่ก็คือการ,านนะร,รนะาว่างเนาะไวก่อนบริเทนนิมัสเนาะเมื่อวานถ้าจะมันดิบการดิบสนเนาะทำมันนีเนาะ เบอร์ขางในเนาะเบอร์ข้างในครับนี่นี่เลยบมก็จะเป็นเบื่องหนึ่งนะประมาณน,น,นี้เดี๋ยนะเมื่อเข้าครัวจะขุดเป็นห้องลมเป็นห้องลมเพระาะว่า เขาะว่าเวลาคนตกหมันแล้วมันจะไล่ไล่ข่ามันก็จะไล่ตามพอเนี่ยครับขุดเลยบอกเขามาบนถนนประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับบันเลอบัตรกันเลยหรอแค่ยังก่อนบ่อนี้นะก็ขึ้นนะเห็นทีเลยใช่เพื่อนนอนมุงไทยก่อน โอเคนะทุกคนเมื่อกี้นี่ฝพนตกเนาะดังไฟใหม่อยู่พนตกเมื่อกี้นี่เนี่ยทุกคนเห็นแล้วละนี่แหละคือนบนอยู่โอเค เดียวมาหนีเนาะเดี๋ยวมาหนีเนาะมีใหเข้าใบใหมีไม่กรม่แปกเนาะเกิดอะอนะไรเกิดอในใบมันสีเหองๆแก่บมัสีเหลืงๆเรามาเห็ดบอลน,นี่แล้มาเต่งเน่คือว่ารบมันหมามชบดิิวเนาะดบดิิวบดิวดบดิว เดเมือเห็ดเหลวละมานี่เครื่องชื่อมาล่ะเนี่ยเนาะแิวที่มีเขาตานมีการไปซายเนาะระสลาวนอกควมันไปซายโอเคนี่เนาะนี่ก็เครืออาไว้ปูนเปปูหน่ะ ตอนนี้ก็ดังไฟใหม่ดังไฟใหมอยู่เบสิลูกไปสิลูกไปสิลูรรกพอตกเมื่อกี้เนอะอย่าหรือลมก่าลมไม่ถ้าลมทั้งคนนี่ละอาฮะนี่ คืออาหารเนาะ,ะกับกำลังขึ้นมาเมื่อกีฟรีเก็บม,มาเลียนเท้าอื่อนอะไรไปหาอีก่แต่ที่มีจบบะบ่นเนี่ยแหละคืออาหารหมันเฮาโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะไปถ่ถกใจก็ลืมใจลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามโอเคโอเคไปก่อน